สวัสดีครับเพื่อนๆครับ mumjung วันนี้นะครับมาแนะนำ วิธีการทำเอ็นไก่ทอดนะครับ วันก่อนเนี่ย น้องๆมาปาร์ตี้ที่บ้านครับแล้วก็ทำกินกันไปละผมก็ถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีการหมักครับเราก็เริ่มหมักจาก การใส่ ซอสปรุงรสนะครับ กะปริมาณดูนะครับ แล้วก็ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับ ใส่พริกไทยครับ แล้วก็ งาขาวนะครับ เคยเห็นงาที่เขาเวลาทอดแล้วเขาเกาะติดอร่อยๆนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เข้ากันแบบนี้แล้วเราก็โรยแป้งทอดกรอบหรือแป้งโกกิก็ได้นะฮะ โรยลงไปเพื่อคลุกเคล้ากันอีกรอบครับ คลุกให้เข้ากันครับ นะครับพอเข้ากันแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราหมักไว้นะครับอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงถ้ามีเวลาก็หมักนานกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วค่อยเอาไปทอด เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยว <coughs> หมักให้เรียบร้อยก่อน นะครับนี่เราหมักไว้ ข้ามคืนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงทอดกันนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนเลยครับ นี่นะครับนำลงไปทอดเลยนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ แต่พอเหลืองๆก็เอาขึ้นได้เลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสิร์ฟกับ น้ำจิ้มไก่ก็ได้นะครับหรือซอสพริกศรีราชาอะไรก็ได้นะครับ ง่ายๆครับลองทำทานดูครับอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ